หวะนี้ครูบี้เสียเหลี่ยมนะครับเจ็ดสี่ โอ้โห ครู Binl ยังคมเหมือนเดิมเลยนะครับเจ็ดห้า ขณะนี้ขณะนี้คนดูสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับเหลือสองร้อยแปดสิบห้าแล้วครู Binl ตบ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยครับ นะครับ ศิษย์ก้นกุฏิครับนักนักตบเซี่ยวลิมยี่ หนีมาจากวัดมาเล่นปิงปองนะครับ อือหือ เอ้ย โอ้โห รีแลกนะครับนี่นักกีฬาเข้าค่ายนะครับ <laughs> เออขอโทษครับขอโทษครับ ปอดทำงานหนักครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ โค้ชหมักลูกกับโค้ชหมักฮอตนะครับ มาเล่นปิงปองกัน